ไงสวยไหม
สวัสดีค่ะทุกคนมาแล้วนะจ๊ะวันนี้มากับน้องมุกน้องมุกของเรานะคะ น้องมุกที่แสนจะน่ารักจะเข้าช็อตไหนฉากไหนนี่ก็ยิ้มหวานละมุนจริงๆนะ สมเป็น Welcome to Thailand ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้เห็นฉ่ำไปแล้วนะ กับชุดที่เป็นไทยประยุกต์ของน้องนะคะ ที่ต้องบอกว่าแหมเย้ายวนจริงๆ โดยเฉพาะยิ้มแบบนี้นะคะ ชีรู้ว่าต้องบริหารเสน่ห์ยังไงให้พี่ไก่ต๊อกเนี่ยเขาเรียกว่าหลงแบบหัวปักหัวปั๊มเลยทีเดียว แล้วแอดว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจนะคะ แล้วก็เรียกว่าบทบาทของน้องเนี่ยสะท้อนให้เห็นเนาะถึงตัวละครผู้หญิงคนนี้นะคะ ที่เป็นพนักงานธรรมดาคนนึง แต่ด้วยความสวยด้วยเล่ห์เหลี่ยมต่างๆเนี่ยจะนำไปสู่การทะเยอทะยานนะ ซึ่งแอนรู้สึกว่าน้องเนี่ยตีบทแตกแล้วก็แสดงได้ดีมาก ซึ่งวันนี้ได้ข่าวว่าครูเงาะออกมาพูดอะไรแอปเปิลสรุปหน่อย
โอ้โหครูง้อก็ออกมาชื่นชมน้องนะครับคือแบบว่าครูง้อก็บอกว่าน้องเนี่ยด้วยความที่น้องอ่ะเป็นศิลปินใช่ไหมอากิฟ
เบอร์โลกเลย
เบอร์ของโลกเลยครูง้อบอกว่าก็ยากมากๆเลยในการที่จะเปลี่ยนซูเปอร์สตาร์เนี่ยให้เป็นสาวบ้านๆแต่ไม่ใช่สาวบ้านๆธรรมดานะต้องเป็นสาวบ้านๆที่มีเสน่ห์ด้วยนะฮะโอ้โห
น่ะเห็นไหมตรงกับที่บอกเลยเห็นไหม
ใช่แต่ว่าครูง้อก็บอกว่าน้องเรียนรู้เนี่ยไวกริบเลยนะฮะเรียกได้ว่าสอนนิดสอนหน่อยน้องก็แบบกระฉูดไปเลยอันนี้สามารถไปดูใน IG ของครูง้อได้ด้วยนะครูง้อเขาก็โพสต์ไว้เป็นแบบข้อความยาวเหยียดเลยทีเดียวเชียว
อันนี้คือไม่แน่ใจว่าครูเงาะเนี่ยเขาเรียกว่ามาสอนน้องเป็นการส่วนตัว หรือว่าครูเงาะเนี่ยมาเป็นเขาเรียกว่ามาเป็น acting coach ในกองเลย ไม่แน่ใจตรงนี้เหมือนกัน
ไม่แน่ใจแต่ว่าก็มีช่วงที่ครูง้อเล่าว่าคือครูง้อมีให้น้องแสดงให้ดูด้วยนะแล้วครูง้อเขาแบบยิ้มตามไปเลยเวลาที่มองตาน้องอะไรแบบนี้เนี่ยก็แบบน่าจะเป็นแบบ acting ส่วนตัวให้กับน้องอะไรประมาณนั้นนะ
ก็เป็นไปได้ถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยเขาเรียกว่าเวลาน้องเรียนรู้อะไรเนี่ยน้องจริงจังเนาะก็อาจจะมีการแบบว่าพูดคุยกับครูเงาะโดยเฉพาะหรือเปล่าสำหรับมาดูแลการแสดงของน้องโดยตรงอาจจะเป็นอย่างนั้น่นะหรือถ้าใครรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมตรงนี้นะคะช่วยบอกเล่าส่องแอดมาหน่อยเนาะจะได้แบบรู้ข้อมูลลึกๆกันซึ่งส่วนหนึ่งที่แอดอยากจะชวนพูดคุยนะคะเพราะว่าสังเกตดูว่าตั้งแต่ตอน1
ใช
EP 1 EP 2 EP 3เนี่ยจะมีบทของน้องมุกโผล่มาตลอด
ใช่เห็นตลอดเลยคือแบบว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าเขาอาจจะวางตัวน้องไว้เนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ใช่ main character
ถูกต้อง
ตอนนี้เริ่มคิดแล้วว่าหรือจริงๆแล้วน้องคือ main character กันแน่เพราะว่ามีบทออกมาตลอดแล้วก็ถ้าให้แบบมองจากมุมคนที่ดูหนังเยอะๆเนี่ยคิดว่ามีบทเสริมให้กับน้องด้วยแบบว่าเขียนขึ้นมาเพื่อให้ตัวละครนี้โดยเฉพาะเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย
ความน่าสงสัยนะคะเขาเรียกว่าแอดจับสังเกตเองเนาะจากการดูซีซั่น1และซีซั่น2บทบาทของเขาเรียกว่าพนักงานในโรงแรมทั้งหลายเนี่ยมีบทอยู่จริงแต่ ไม่ได้โผล่ทุก EP ค่ะทุกคน สมมุติมันจะมีบางคนเนี่ยที่โผล่ขึ้นมาในช่วง 2-3 EP หลัง
อันนี้พูดตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยไหมใช่ไหม
ใช่ซีซั่นแรกเลยก็คือแอดดูตั้งแต่ซีซั่น1ซีซั่น2จนมาถึงซีซั่น3อย่างซีซั่นที่1เนี่ยนะคะเขาเรียกว่าผู้จัดการโรงแรมมามีบทโคตรจะมีบทแล้วก็เป็นคนพลิกสถานการณ์จนตอนจบต้องแบบอย่างวะอย่างนี้เลย
อ่า ห้าม spoil นะแอดกี้
ไม่ spoil ไม่ spoil ไปดูกันสนุกเล่นดีสนุกนะคะจนผู้จัดการโรงแรมซีซั่นที่2อันนี้ก็ peak มีเรื่องเพศสภาพมีเรื่องอะไรเข้ามาด้วยอันนี้สุดมากนะคะส่วนซีซั่นที่3เนี่ยมีการปรับนะคะผู้จัดการโรงแรมก็คือจะเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ตามครูเล็กภัทราวดีแบบต้อยๆเลยก็จะเห็นว่าบทบาทตอนนี้ไม่ได้มากนะคะเพราะว่าเหมือนจะยกบทไปให้กับครูเล็กมากกว่าซึ่งครูเล็กเนี่ยจะพัฒนาบทขึ้นมาก็คือเป็นเจ้าของโรงแรมเลยเป็น partner โรงแรมเลยจะไม่ใช่ผู้จัดการและเนี่ยตรงเนี้ยคือความน่าสนใจที่ไม้ไว้เนี่ยเขาพลิกอย่างเห็นได้ชัดนะคะแล้วก็จะเห็นว่าถ้าเทียบเคียงกับซีซั่น1กับซีซั่น2เนี่ยนักแสดงที่เป็นเขาเรียกว่าพนักงานโรงแรมต่างๆเนี่ยจะไม่ได้โผล่มาตั้งแต่เขาเรียกว่า EP 1จนจบแอดโปเข้าใจไหม
เข้าใจ
บางคนเนี่ยเขาจะโผล
ไม่ได้ออกตลอด
่ไม่ได้ออกตลอดบางคนเขาอาจจะมา3 4 5อ่ะแล้วก็ part เปลี่ยนไปหรือบางคนอาจจะมาแบบช่วงท้ายช่วงต้นอะไรแบบนี้แต่ที่น่าสังเกตก็คือของน้องเนี่ยมาทุก EP เลยตั้งแต่ดูมานะจะมีมากมีน้อยเนี่ยยังไงต้องเห็นน้องบุ๊กกับการเดินหน้าของบทกับเนื้อหานะคะ ซึ่งอีกสิ่งที่น่าคิดตามก็คือน้องมุกเนี่ยจะคอยถามตลอดว่าพี่ไก่ต๊อกเนี่ยได้ปรับตำแหน่งหรือยังมันอะไรยังไงนะคะซึ่งพี่ไก่ต๊อกนี่ก็ทำตัวน่าสงสัยขึ้นทุกทีกับการทะเยอทะยานมากที่จะเจริญในหน้าที่การงานอีกมันก็เลยยิ่งสงสัยว่าเอ๊ะสองคนนี้จะเป็นเบื้องลับเบื้องหลังอะไรยังไงนะคะซึ่งอันนี้น่าคิดแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่วันนี้แอดจะชวนพูดคุยก็คือไมค์ไว้เนี่ยเขารู้ว่าเขาขายช็อตไหนซีนไหนได้นะคะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเทียบกับซีซั่น1และซีซั่น2เนี่ยโรงแรมหรู luxu ที่สุดที่อยู่ริมทะเลเนี่ยช่วงกลางคืนมันต้องมีดินเนอร์ที่มันพิเศษมากโรแมนติกมากแล้วมันต้องมีชุดการแสดงประจำประเทศนั้นๆแอปเปิลนึกออกใช่ไหม
ใช่
แต่พอมาถึงบ้านเราเนี่ยก็คือมีเหมือนกันถ้าใครได้ดูเนี่ยก็คือมีครูเล็กร้องเพลงไปแล้ว
อืม
นะมี performance แบบมีปีนโหนมีอะไรกันก็สมกับความเป็นไทยเนาะมีความใส่อะไรที่มัน adapt เข้าไปแต่ มันไม่มีตัวละครไหนเลยที่มาพูดคุยพร้อมกับชุดไทยประยุกต์แบบนี้ ด้วยการให้น้องลิสนะคะใส่ชุดนี้มาเลยแล้วเหมือนมาอวดพี่ไก่ต๊อกว่าเป็นยังไงบ้างหนูดูเป็นยังไงบ้างสวยหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแอดบอกเลยนะคะว่าอันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงไปอีกแล้วของบทซึ่งไม้ไว้เนี่ยเขาฉลาดมากเขารู้ว่าช็อตนี้ซีนนี้เนี่ยหนึ่งนะคะดอกแรกเนี่ยนอกจากจะขายได้กับต่างชาติด้วยเพราะต่างชาติเขาชอบดูลำชอบดูชุดไทยชอบดูความอ่อนช้อยนะแอดปอย่นะดอกที่2ก็คือคนที่รับบทรับหน้าที่ตรงนี้ใส่ชุดนี้
สวยไหมเออ ใช
ต้อง lisa เท่านั้นนะคะ จะเป็นคนอื่นบ่ได้เลยนะคะ นี่คือความเฉลียวฉลาดของไม้ไว้นะคะ ที่จะดึงเรตติ้งแล้วก็ทำให้เรื่องเนี่ยยิ่งน่าติดตามนะ มันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าไม่ใช่และตัวประกอบที่ไหนจะโผล่ตลอดแบบนี้แล้วแบบน่าจะขับเคลื่อนบทให้แบบยิ่งมีลับลมคมในมากยิ่งขึ้น
ถูกต้องสื่อส่วนสื่อคืออะไรก่อน
ซื้ออะไรจ๊ะ
คือส่วนตัวเนี่ยคิดว่าคือถ้ามองในแง่ของแบบการทำธุรกิจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือไม่ไว้เนี่ยคงเล็งเห็นแล้วว่า lisa นี่คือแบบเป็นคนที่ดึงเรตติ้งได้ดีมากๆตั้งแต่ยังไม่ฉายอ่ะเพราะฉะนั้นแอดเชื่อว่าจริงๆอ่ะอาจจะมีการแต่งเติมบทเพิ่มด้วยซ้ำไประหว่างที่แบบถ่ายทำนึกออกไหมเพื่อให้น้องอ่ะปรากฏตัวบ่อยที่สุดแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่แอดกิฟพูดเมื่อกี้คือความเป็นชุดไทยอ่ะ คือ ส่วนใหญ่เวลาดูหนังอ่ะก็จะโผล่มาตอนที่เป็นแสดงเลย
ถูก
แล้วก็จะไม่ใช่ซีนที่แบบ close up เข้าไปใกล้ๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นภาพกว้างๆเป็นแบบมีชุดไทยมีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแอดกิฟ
อืม
มันจะเป็นซีนแบบนั้นในหนังส่วนใหญ่แต่ว่าของ lisa เนี่ยคือเขาเจาะตั้งแต่แบบคุยกับพี่ไก่ต๊อกเลย
ตั้งใจมาให้ดูเลย
ให้เห็นเลยว่าแบบเป็นชุดไทยแบบ
แบบนี้
แบบถามนู่นนี่นั่นสวยไหมอะไรก็ว่ากันไปเพื่อให้คนดูอ่ะได้เสพตรงนี้จนเต็มอิ่มเลยคือแบบโหเขาฉลาดมากแล้วก็คิดว่าเขาแบบทำได้ดีทำได้ถึงจนเชื่อเลยว่าเรตติ้งของทุก EP เนี่ยมันต้องทะยานขึ้นเรื่อยๆด้วยความที่มี
อืม
lisa ที่มีความน่าสงสัยอยู่แล้วในละครแล้วก็น้องเล่นให้เราจับผิดไม่ได้คือน้องน่าสงสัยจริงแต่ไม่รู้จะจับผิดตรงไหนอ่ะนึกออกไหมคือนี่คือหนึ่งเรื่องที่น้องแสดงเก่งมากๆนะแต่แบบถ้าตอนสุดท้ายมันพีคหักมุมนี่คือแบบเราก็คงปากค้างตาค้างเหมือนกันนะกิฟ
แล้วก็ยิ่งไปตอบพิธีกรเนาะรายการโชว์ว่าแบบหนูตอบได้เหรอยิ่งทำตัวเลิ่กลั่กเนี่ย
เออใช่
คนทั้งโลกด้วยไม่ใช่ทั้งประเทศด้วยยิ่งจับตาใหญ่ว่า
พิธีกรก็ถามไม่คิดเลยถามซะแหม่ถ้าน้องบอกว่าใช่น้องเป็น
เออ
killer นี่ก็จบเลยสิ
เออถามซะตรงเลยนะคะแต่น้องอะก็คือฉลาดมากเลยเพราะอันเนี้ยเป็นการแบบยั่วยวนให้แบบดูสิจ้าก็ดูสิอย่างนี้นะคะซึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่แอดก็ไปดูมาวันนี้อีกเหมือนกันคือทุกอย่างเนี่ยมีการเตรียมการนะคะไม่แค่ไม้ไว้ที่ฉลาดนะจ๊ะ
เออ
HBO Max เขาก็รับลูกทันทีนะคะเพราะวันนี้ถ้าเข้าไปดูว่าแต่ละตอนที่เขาจะโปรโมทออกมาเนาะอย่างใน TikTok ในอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีคลิปสั้นออกมาก่อนและวันนี้บอกเลยค่ะเขาปล่อยช็อตน้องคนเดียวเลยสำหรับการโปรโมทนะใน EP นี้ก็คิดเอาละกันว่า ยังไงแอดโปคิดเอาละกัน
คือหนึ่งอย่างที่เห็นเลยอะหนึ่งเลยคือหนึ่งเลยน้องดึงเรตติ้งได้ดีมากๆกับอีกอย่างที่ไม่เคยเห็นก็คือซีรีส์เรื่องอื่นนะไม่เคยเห็นเวลาแบบมี EP ใหม่แล้วจะมีการปล่อยอะไรให้ดูแบบเนี้ย
อืม
อันนี้คือเขาลุกตลาดแบบโซเชียลมากๆเพราะเขารู้ว่า lisa เป็นคนที่มีอิทธิพลบนโซเชียลมากๆเขาก็เลยลุกเต็มที่แล้วก็นั่นแหละสำเร็จอย่างที่เห็นนี่แหละ
อืม เนาะแล้วก็ ก็ขอชื่นชมไม้ไว้ในแง่ของการเขาเรียกว่าใส่บทน้องให้มันพอเหมาะพอดีเนาะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยในการเดินทางไปแต่ละประเทศเนี่ยจะมีตัวนักแสดงของประเทศนั้นๆที่เติมขึ้นมาแต่อย่าลืมว่าเขาก็จะมีนักแสดงแกนหลักของเขาที่ดำเนินเรื่องอยู่แต่การจะเติมให้พอดีให้ออกมาโอเคเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ยากมากแต่ตอนนี้ไม้ไว้ก็กำลังพิสูจน์ฝีมือ
อ่า พิสูจน์ฝีมือ
ขอบคุณแอดโปยมากๆนะคะก็คาดว่าอาจจะตกเย็นและอาจจะมึนๆงงๆสักเล็กน้อยนะ ใครคิดเหมือนแอดบ้างว่าแหมซีนช็อตนี้เขาคิดมาแล้วแหละว่าต้องขายทั่วโลกนะคะก็ต้องเป็นของไทยที่อินเตอร์สุดๆอย่างน้องลิสนี่แหละนะจ๊ะถึงจะเอาอยู่ในเรื่องของเรตติ้งนะแล้วก็เอาจริงๆวันนี้เหมือนมี1วันพันดราม่าเดี๋ยวค่อยมาแยกเล่าแล้วกันนะคะตอนนี้เราก็ส่งกำลังใจให้น้องเยอะๆถ้าใครตามข่าวอยู่คงพอรู้แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ตามก็เดี๋ยวค่อยมาฟังแอดสรุปละกันนะตอนนี้ไปก่อนขอตัวไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนหมดแรงเจอกันคลิปหน้าจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ